เขาโยนความผิดมาที่เราเราก็เลยโกรธ
อือฮึบางทีเรื่องที่อาจารย์เล่าอาจจะเร็วไปนิดนึงหลายๆท่านก็เลยไม่ได้สังเกต น้องตอนที่มารู้ว่าโอเคกาแฟผิดเนี่ยในโจทย์แรกที่อาจารย์ยกอ่ะเขามาทำยังไง
หมายถึงข้อหนึ่งหรือข้อสองคะ
เขาขอโทษ ข้อหนึ่งก่อน
ข้อหนึ่งอ๋อข้อหนึ่งเขาขอโทษ
ข้อสองมันดื้อ ข้อหนึ่งเนี่ยคือขอโทษ
อ่าฮะอันนั้น
อือฮึ
แล้วก็อะไรต่อ
เคลียร์อารมณ์ไปแล้ว
ยังยังยังไม่เคลียร์
ของมีคุกกี้ป่ะคะเอาไปเปลี่ยนใหม่
อืมคุกกี้นี่หลังสุดต่อให้ไม่มีคุกกี้เราก็ขอบคุณได้
อืมเมื่อกี้มีอะไรนะเมื่อกี้มีขอโทษ
เออฮะมันเร็วเกินไปใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไปเปลี่ยนถ้วยใหม่มาแล้วก็ค่อยเป็นถ้วยใหม่พร้อมคุกกี้
เออ ใช่
เอ๊ะมันมีสามอย่างป่ะ <laughs> จำไม่ได้
มันมีอย่างหนึ่งด้วยอาจารย์บอกว่าไม่เกินห้านาที
อันไหนคะ อ๋อที่มาเคลียร์อารมณ์โกรธเขาน่ะเหรอคะเอ้ยเขาเรียกอะไรนะเอ่อ
จัดการ
รีบจัดการอารมณ์โกรธเขาก่อน
รีบจัดการอะ รีบจัดการ
ใช่
อ๋อ
คือเขามาเขามาขอโทษขอโทษเสร็จปุ๊บเนี่ย
เออ ขอโทษเลย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบไปเปลี่ยนใหม่ให้นะครับเดี๋ยวจะคำว่ารีบเนี่ยแหละเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเขาเนี่ย
อ๋อ
จะรีบแก้ไขให้มันกลับมาดีขึ้น
อ่าอ่าฮะ
นะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือเขากลับมาในเวลาที่เวลาไม่นาน
อืมฮึ
ห้านาทีถ้านานคุณจะอารมณ์เสียแล้ว
อ่าใช่อีก
เพราะว่าคำว่ารีบกับคำว่ารีบมาห้านาทีเนี่ยคือมันคล้องจองกันคือมันเกี่ยวข้องกันถ้าเราบอกว่ารีบแต่ช้าอันนี้ไม่ใช่แต่ถ้ารีบปุ๊บแล้วกลับมาเร็วอันนี้ใช่
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเอากาแฟมาเสิร์ฟจบปุ๊บนั่นคือคือจบแล้วข้อร้องเรียนจะไม่เกิดแล้วจะกลายเป็นคำขอบคุณแทนแต่พอมีคุกกี้มันจะกลายเป็นความประทับใจแทน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการจัดการข้อร้องเรียนเนี่ยเราต้องเรามองทีละ step ว่าอะไรคือวิธีการระงับอารมณ์ฝ่ายตรงข้ามพอสมมุติว่าอาจารย์ยกตัวอย่างนะพอน้องเนี่ยเอาคุกกี้มาถึงเสร็จปุ๊บแล้วกาแฟมามาถึงมาเสิร์ฟปุ๊บแล้วก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งต้องขอโทษคุณพี่ด้วยนะคะนี่ช่วงนี้หนูทำงานพลาดจริงๆขอบคุณนะคะเรามองน้องคนนี้ยังไงครับ
น้องว่าน้องน่ารัก
ผิดพลาดกันได้นะ
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
มนุษย์เราเนี่ยแปลกอย่างนึงนะจะเริ่มมีความเข้าใจถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามองนั้นสิ่งนั้นแล้วเนี่ยอารมณ์มันอยู่ที่ช่วงเวลานั้นอารมณ์เป็นยังไง
อืม
ถ้าอารมณ์เสียกับน้องคนนั้นที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องเราเนี่ยจะรู้สึกเราจะโมโหแล้วไม่ฟังเหตุผลเขา
ใช่ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันพอเขาทำในสิ่งที่ดีกับเราเรากลับมีความเห็นอกเห็นใจในตัวเขาทันทีอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ว่าการจัดการข้อร้องเรียนเก่งไม่เก่งเราวัดกันที่ช็อตแรกเท่านั้นครับ
อืม
ถ้าคุณ save อารมณ์ได้เร็วเนี่ยแล้วลูกค้าฟังเหตุผลณวินาทีต่อจากนั้นได้นี่คือเก่งมากเก่งจริงนะครับเราจะวัดแค่ตรงนั้นเลยอย่างอื่นไม่เกี่ยวนะครับอย่างอื่นไม่เกี่ยวบางครั้งการจัดการปัญหาเนี่ยต่อให้แม้จะไม่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกดีได้ก็ถือว่าเก่งเช่นเดียวกันอ่ายกตัวอย่างเช่นมือถือหายนี่ใครรับผิดชอบครับ
อืม
เจ้าของหรือว่าเจ้าของสถานที่
ตัวเองสิคะ <laughs> ทำหายเอง
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องจริงอ่ะมีหลายคนเลยนะครับที่มีความเข้าใจแบบนี้ผิดเพี้ยน
อืม